สวัสดีครับ ต่อไปอยู่กับตัวละคร Medivh นะครับ Medivh The Last Guardian จาก World of Warcraft นะครับ เป็นพ่อมดผู้พิทักษ์ ความสามารถเดียวที่มีเลยนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมีมีอยู่นะครับ มีตัวละครตัวนี้นะครับ สร้างความเสียหายได้แค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ สิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้นะครับ สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ความเสียหายจะสุ่มนะครับ สุ่มว่าจะเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าจะเป็นความเสียหายเต็มนะครับ ต่อไปนะครับ ตัวละครตัวนี้ได้รับความเสียหายมากขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ตัวละครตัวนี้เป็นพ่อมดที่หิวช้ามากนะครับ สำคัญเลยนะครับ ตัวละครตัวนี้ครับ มีเลือด แปดสิบ เองนะครับ แต่ว่ามีค่าสติถึง สี่ร้อย เลยนะครับ มีมันสมองอันชาญฉลาดนั่นเอง ส่วนคาถานะครับ ความสามารถของคาถา เดี๋ยวผมให้ดูก่อน นี่ นี่นะครับ บางครั้งคาถาก็ไม่ได้ damage ตายตัวนะครับ เพราะว่าบางทีตอนผมตีอ่ะ คาถามันก็ damage แค่ เนี่ย สมมติตีเนี่ย ยี่สิบห้านะครับ เห็นไหม เพราะว่ามันจะแบ่ง damage ไปนะครับ แล้วก็การใช้คาถาเนี่ยจะเสียค่าสติด้วยนะครับผม สมมุติว่าเราตีพันธมิตรเราเนี่ย damage ก็จะสุ่มไปนะครับ เนี่ยสามบางทีก็สามอย่างเงี้ยนะครับ ตัวละครตัวนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ค่อนข้างที่จะเปลืองค่าสติมากๆเลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับผม